สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าโมงสิบแปดนาที <coughs> ไปตามน้องมาเรียบร้อยแล้วทุกคน มื้อนี้สิมานั่งสัมภาษณ์สินั่งเว้าจาพูดคุยกัน เล็กน้อยเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่แบบเบิ่งคลิปแล้วให้ความสนใจหลาย บางคนน่ะว่าให้เราไปรีวิวบ้านของน้องว่าเป็นแนวใด ซึ่งวันนี้มาเรียบร้อย เราสิมา สองสาวกำลังพากันม้างรั้ว หนูมึงรู้บ่อนกองแล้ว
และดอกขี้เหล็ก
บ่ บ่เอาเหง้าพี่ เราสิจูด บ่อนที่เราจูดน่ะเด้บ่อนง่าขี้เหล็กน่ะ
ว่าเฮ็ดบ่อนน่ะอันว่าเฮ็ดแนวดังไฟผิงนั่นน่ะ
เออ ไปกองไว้ซะก่อน แล้วจั่งจูด โอ้ย บ้านสีเขียวจั่งแม่นว่าเงียบเดะ
เอาหนอกก้อนอะไรเสือกมันนะ
ตรงนั้นตักตรงนี้เด้อ
อีเอื้อย โอ้ย ม้างแล้วแหละเนาะ กะเทินแหละเนาะ มันบ่มีหยังแล้วเดะ <coughs> กลิ่นไม่พึงประสงค์
แป้งมัน
อีน้าเอาพันหนึ่งเขาก่อน
อีอ้าย มึงไปหาบน้องมันอยู่ไสนี่
อยู่เพื่อนสวัสดีพี่น้อง
มันเฮ็ดหยังอยู่ตอนมึงไปน่ะ
เพราะว่าห้างขึ้นมาแต่เกียร์ข้าวขึ้นมา
เออ เกี่ยวข้าวแล้วหำ เกี่ยวมื้อใดน่ะ
มือเสาร์
โดนนะ
เว้าโดยเด้อลูก ป้าลุงเพิ่นจั่งสิสงสาร
หัดเว้าโดยลูกหล่าเอ้ย คันสิไปเอิ้นเอิ้นขนาดมันบ่รู้จักความลูก
<sighs> มันก็เนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยก็ บ่เพิ่นก็บ่ว่าดอก น้องมันก็ยังบ่ทันเคย อืม การบอกสอนก็ ก็บ่รู้เนาะ คนเรามันก็อยู่ในแบบ ในคนละแบบหั้นเดะ สอนคนละแบบมันก็ เออ <chuckles> เอา เอาง่ายง่ายคือก็เลี้ยงมาแบบบ่คือกันหั้นเดะพี่น้อง ถามว่าเราเลี้ยงมาแบบผู้ดีบ่ บ่ เราก็บ่ได้ผู้ดีดอก เห็นบรรยา เห็นบรรยากาศแล้วก็คิดฮอดบ้าน เอ๊ย คิดฮอด ภาพเก่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้คนมาเต็ม มาช่วยชาวอ้ายชาวเอื้อย มาพี้ก่อนครับ ปะรถเสียมน่ะ
ไปแล้ว
มาพี้ก่อน
ป้าดูลูกหล่าเอ้ย
ไปแล้ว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 
เออ เวลาจั่งช่วยเขา เขาจั่งช่วยน่ะ น้ำนะหั้นน่ะ
เอาสมีก่อนให้เพิ่น
ระวังน้ำระวังน้ำ
โดยเป็นไง
พี่พี่
เขาคือคุณแม่
มาดามมาจับให้กูก่อน มาเร็วๆมาดาม
อันนี้ใช่ไหม
เออ พี่นั่งไปครับ
นั่งเทิงพู้นลูกหล่ะ
บ่ได้มีหยังให้ดอก
โดย
อืม สิถาม สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มึงอย่าไปไกลเด้อกล้องนั่นเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยิน เว้าหยังกันก็ดาย
สวัสดีครับพี่น้อง
เกี่ยวข้าวหลายคนบ่
บ่ตัดเอา
เออ ตัดเอา อั่น มี เอฟ ซี ว่าไปรีวิวบ้านน้องแหน่ซั้น เรายังบ่ทันประสานกับ อั่น ทาง ทางครอบครัวเขาเนาะ ว่าเขาสิอนุญาตบ่ไปรีวิว ถามแม่ใหญ่เบิ่งเด้อ
โดย
เออ ว่า ว่าเขาสิไปถ่ายคลิปว่าแนวนี้
โดย
แล้วเจ้าสิให้มาถ่ายบ่ว่าแนวนี้
โดย
ประมาณว่าเขาเจ้าอยากติดตามติดชีวิตมันหั้นแหละ มื้ออื่นก็เกี่ยวบ่ข้าวนะ
แล้วแล้ว
เออ มื้ออื่นเฮ็ดหยังซะมื้ออื่น
มัด
อืม มื้ออื่นมาด มื้อคืนนี้เอาของมาให้แม่ใหญ่น่ะ แม่ใหญ่เห็นอยู่
เห็น
เลาว่าแนวใด
แล้วเอามาแต่ไส
ไปเซ็นมาบ่เลาว่าบ่
บ่ เขาเตี้ยเว้า
อืม เลาแล้วว่าแนวใด
เพราะว่า อั่นเขาเจ้าเอาให้
ผู้หันหน้าไปทาง อืม
เขาเจ้าซื้อให้
เจ้าให้ แล้วเลาว่าแนวใดต่อ
โดย ก็เออล่ะ
อืม แล้วเงินเดะซะ
นำแม่ใหญ่
เออ เอาให้แม่ใหญ่เลย ให้แม่ใหญ่ไว้
โดย
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นสิว่าจั่งใด
เพิ่นบ่ได้ว่าบ่
เก็บไว้ซื้อ
บ่
ก็ได้ว่า เอ้า ไผเอาให้ เพิ่นบ่ได้ถามบ่
ถาม
แหน่ ตอบว่าแนวใดซะ
อั่น พ่อใหญ่เตี้ยเว้า
อ้ายไปส่งแล้วอ้ายเพิ่นเว้าให้ฟัง ผู้ใหญ่ใจดี ทางประเทศไทยเพิ่นฝากมาให้เรา
โดย
<coughs> บ่ได้โทรไปบอกพ่อนำบ่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเอาเงินให้
บ่ บ่
หึ
บ่
ไปโทรหาพ่ออยู่นี่
โทร
โทรหาแม่อยู่
โทร
โทรไปแล้วเว้าแนวใดกับเขานะ
แต่ว่าให้โทรแต่นี้แบตมันเบิด ไฟดับ
โทรทุกมื้อบ่
โทรคุมื้อบ่
บ่
บอกคิดฮอดเขาอยู่โทรไปน่ะ
บ่ได้โทร ไฟดับ
บ่ อยากให้เขามาหาอยู่บ่
บ่
อ้าว
อยากให้เขามาอยู่นำอยู่พ่อกับแม่น่ะ
อื้อ
เอ้า เป็นหยัง
มันบ่คัก
เขาร้ายบ่
บ่
เขาบ่ได้ตีติ
อื้อ
ก็คือบ่คัก
มีหลายคน
ก็ต้องอยู่นำพ่อนำแม่ล่ะวะ มันจั่ง มันจั่งมีความสุขดี มันเป็นแนวใดมันบ่ม่วน
โดย มันบ่ม่วน
มันคือบ่ม่วน เว้าสู่ฟังดู
หลาย
หันหน้ามาพี้
หลายคนมัน มันบ่ม่วน
หันหน้ามาพี้ เจ้ามีพี่น้องจักคนเกาะ
หลาย
จักคน
สี่ห้าคน
พี่น้องหั้นใด
โดย
โตเป็นคนที่เท่าใด
ฮะ
โตเป็นคนที่เท่าใด
ลูกหล้า
ป๊าดโตมี อั่น มีเอื้อยอ้ายน้องสี่คนพู้
โดย
อ้า รายละเอียดน่ะต้องถามอีแม่สอน อีแม่สอนจั่งสิรู้ เพราะว่าเราเองเราก็บ่ค่อยรู้ แต่ก็รู้จักกันอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ได้ค่อยรู้แบบเรื่องราวชีวิตของเขาเจ้าหั้นเดะ ว่าเขาไปได้ลูกได้เมียอยู่บ้านใดอยู่ไสหั้นเดะ
อยู่บ้านบัวคำ
อืม แม่สอนว่าบ่แม่นบ้านบัวคำ เว้าถึงพ่อถึงแม่มาแล้วอยากไห้บ่ บ่
มันบ่ม่วน
เว้าถึงพ่อถึงแม่มาแล้วอยากไห้บ่ในใจน่ะ หรือมันเป็นแนวใด
บ่
คิดฮอดเขาซะบ่
อื้อ บ่ได้คิดฮอด
เอ้า คืออยากไห้ซะ
จักมันเป็นแนวใด
มันเป็นแนวใดน่ะเป็นแนวใด
อาจจะมีปมหรือเปล่า มันเป็นปม
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเว้าถึงพ่อถึงแม่มาแล้วน้องแบบน้ำตาคลอเลยแบบว่าสงสัยเป็นปม ขาดความอบอุ่น แม่น
โดย
เอ้า
อยู่หลายคน
เขาบ่แพงซั้นบ่ หึ
เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าว
บ่ พ่อแม่บ่แพงซะบ่จั่งว่าบ่อยากอยู่นำพ่อแม่น่ะ
มันบ่ม่วน
อยู่หลายคนแล้วบ่ม่วนว่าซะ <coughs> อยู่นำแม่ใหญ่น่ะม่วนกว่า
โดย
อย่าไปเถียงความแม่ใหญ่เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าอย่าดื้อเด้อ อย่า อย่าเถียงความแม่ใหญ่
โดย
ให้เลี้ยงดูแม่ใหญ่ ให้เบิ่งแยงแม่ใหญ่ ได้เงินมาก็ให้แม่ใหญ่บ่
โดย
ได้เงินเมือนี่ก็ไปฝากไว้นำแม่ใหญ่นะ หยับมาใกล้ใกล้ หยับมานี่สิเว้านี่สิถามนี่ หยับเข้ามา มีแต่สิไห้ลูกเดียว ไห้โลดคันอยากไห้นะ เป็นแนวใดวะ หึ ที่ไห้น่ะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่บ่
บ่
มันเป็นหยังซะ
ซังพ่อซังแม่บ่
บ่แม่น มันเป็นแนวใด หึ มันขาดความอบอุ่นนี่แหละเบิ่งทรง อ่ะ เช็ดน้ำตาเลยเอื้อยบ่เห็นซ้ำ
หลักหลักคือขาดความอบอุ่น
เอฟ ซี ว่ากอดเอาแหน่ว่าซั้น มันเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
มันขาดความอบอุ่น มามามาสิกอดเอานี่มา เอา
ไห้ ไห้ออกมาโลดลูกหลาเอ้ย
เออ ขาดความอบอุ่น โอ้ย น้อยใจอิหยังวะ บ่
สงสัยมีแนวน้อยใจ
หึ เจ้าน้อยใจหยังเดี๋ยวนี้
บ่ได้น้อย มันอยากไห้
เว้าสู่ข้อยฟังดู เว้าอีหลี
มันอยากไห้
เป็นหยังคือจั่งไห้
บ่รู้
อ่ะ มันก็ต้องมีแนวแหละ <coughs> เจ้ามีโทรศัพท์อยู่
มี
แบบใดโทรศัพท์เจ้าน่ะ
ตอนนี้แบตเบิด
ลืม ลืมชื่อ
เออ เดี๋ยวมื้อหน้าเอาให้ข้อยเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
จั่งข้อยขึ้นไปวัด มานอนวัดคุมื้อบ่
บ่ บางมื้อก็มา บางมื้อก็บ่ บ่ได้มา
อืม เจ้าอยากได้หยังนี่เว้าสู่ป้าลุงฟังดู แนวที่เจ้าอยากได้นะ เจ้าเว้าดูหะ จักว่าเทื่อป้าลุงซื้อให้บ่จัก เจ้าอยากได้หยังแหน่
อยากได้รถถีบไฟฟ้า
อย่างเดียวนะ
กับโทรศัพท์
โทรศัพท์ใหม่
อือ โดย
ความต้องการของเด็กน้อยมันก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ ความสุข
รถถีบไฟฟ้า
ความสุข
เจ้าขับมอไซค์เป็นอยู่นี่
เป็น
โอ๊ย คือบ่อยากได้มอไซค์วะ จั่งว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้บ่จัก เนาะ สมมุติว่าคันมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อมอไซค์ให้สิเอาอยู่บ่
เอา
บ่ น่าเวทนาพี่น้องเอ้ย เราสัมผัสได้เดะนี่นะ สัมผัสได้แนวใด ขาดความอบอุ่น เวลาเมา เว้ามาแล้วมันต่ำ เราพยายามแบบจับจุดแบบมื้อวานนี้เป็นหยังมันคือไห้ เราถ่ายคลิปน่ะ มันย้านเราบ่วะ เราก็ เราตะคอกเสียงใส่ มาเบิ่ง หือ มันบ่ได้ย้านเราหลังจากปิดคลิปไป บ่ มันบ่ได้ย้าน คิดไปคิดมาเว้าเรื่องพ่อเรื่องแม่ขึ้นมา แม่นอีหลี ขาดความอบอุ่น ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด อันนี้เว้าแบบนี้บ่ได้แม่นว่าสิหมายถึงว่าไปโจมตีพ่อโจมตีแม่เขาใด เนาะ ก็ เอฟ ซี แล้วก็ใจ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เพิ่นเบิ่งคลิปมาแหละ เพิ่นก็สงสาร สงสารที่แบบว่า เขาเจ้าก็มองออกหั้นแหละเนาะ แบบว่าเด็กที่มันขาดความอบอุ่นน่ะเนาะ มันเป็นแนวใดเดะ <coughs> อยากได้ อ่า รถจักรยานไฟฟ้า ผู้ใดสิลงขันบัดนี้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสิซื้อให้น้องบัดนี้พี่น้อง กับโทรศัพท์ว่าซั้น
โทรศัพท์ก็ราคาสี่พัน ตอนนั้นใช้ดีกว่า
สี่พันกว่าโทรศัพท์
สี่พันกว่า รถถีบไฟฟ้าก็ประมาณแปดเก้าหรือหมื่นกว่า
อืม กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
กับอันทอดไข่ แล้วก็ ดาดหัวใจ
อืม แนวกินที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อไปให้น่ะบ่
โดย
มันอยากไห้จักเป็นหยังว่าซั้น มันก็เป็นหั้นแหละอยู่ในใจมันพู้นแหละเป็นปมอยู่ในใจ หันหน้ามาดู สู้หน้ากันแหน่
<chuckles> โอ้ย
อืม โอ้ จะแม่นเนาะ ในเรือนน่ะก็อยู่หลายคนบ่หำ
โดย
เดี๋ยวนี้น่ะจักคนไล่มา ผู้บ่าว
ห้าคน
ไผแหน่
น้าบ่าวแล้วก็ แม่ใหญ่แล้วก็น้องแล้วก็อ้ายแล้วก็น้าบ่าวอีกคนหนึ่ง แล้วก็เอื้อย
แล้วก็โต
อืม
เจ็ดพู้นใด มันบ่ได้แม่น อั่น ห้าเดะนี่น่ะ อืม อยู่กันเจ็ดคน สิว่าจั่งใดพี่น้อง หือ ไผก็ไห้นำ ไผก็ไห้นำแซวแซวซะมื้อคืนนี้เบิ่งคลิป อั่น ผู้ใหญ่ใจดีคุณป้าที่ อั่น เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าพันหนึ่ง พันหนึ่งน่ะ เพิ่นเที่ยวเข้ามาเบิ่งจักสิแม่นจักเทื่ออยู่ กูสังเกตแล้วเพิ่นคอมเมนต์ไปผ่านไปเป็นเท่าใดชั่วโมงยังเข้ามาคอมเมนต์อีกอยู่ แล้วเพิ่นส่งมาบอกว่า โอ้ย เหมือนชีวิตพี่เลยว่าซั้น เมื่อก่อนน่ะ เป็นน้อยอยากกินหยังก็บ่ได้กิน ต้องรอจ้ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุงที่สิซื้อ อั่น รถไฟฟ้าให้
ขอบคุณเด้อป้าลุงที่ซื้อรถรถถีบไฟฟ้าให้น้อง
เออ อยากได้แรงบ่ไฟฟ้านี่
โดย
สิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไว้ขี่
ขี่นี่ขี่ไปไส
ยาม อั่น ไป อั่น เกี่ยวข้าว
เกี่ยวแล้ว ข้าวรับจ้างนะ
เกี่ยวข้าวเจ้าของ
มันไกลติ
ไกลเติบ
อยู่ไสอะน่ะ
อยู่นา
นาทางใดน่ะ
ทาง อั่น แคมห้วย
อื
ลงไปปลาไก่
ม อยากได้รถถีบไฟฟ้า โอ๊ย ป้าลุงคนใดเดะเนาะสิเมตตาเนาะ สะอื้น สะอื้นนำเดะเรา จากที่ฮาฮาแรกแรกมันโลด สะอื้นนำเดะ บ่คือเราเดะแต่กี้น่ะเนาะ คือสังคมมันแบบว่ามันยังบ่ทันกว้างแล้วก็ยังบ่ทันเจริญขนาดนี้เนาะ บ่ได้คิดอยากได้หยังใด โตส่ำนี้น่ะ ซุมเราน่ะ เพราะว่ามันบ่มีหยังเดะ ค่ำมา อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน โทรทัศน์ พัดลมแม่นสิมีใช้ นอนอยู่ในเถียง ตื่นมาเฮ็ดเวียก กินข้าว นอน แค่นั้น บ่ได้เฮ็ดอิหยังชีวิตประจำวันน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง อือ ส่ำโตส่ำนี้ หลังจากที่เข้าโรงเรียนไปบัดนี้ เข้าโรงเรียนก็อยากได้แต่รถถีบ แต่คิดในใจหั้นบ่เคยเอ่ยปากแบบ สิขอพ่อขอแม่หรือว่าให้พ่อให้แม่ซื้อให้บ่เคย เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่ได้มีอิหยังหั้นเดะ อื้อ เราก็ เราก็เข้าใจ <coughs> คนอื่นน่ะขี่รถจักรไป ขี่มอไซค์ไปโรงเรียนแซวแซว เจ้าน่ะปั่นรถถีบ รถถีบ รถถีบอีร้าง ไปก็โซ่ตกอึกกระทึก โอ้ย ลำบาก รถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งคลิปอยู่ ถ้าเมตตา ถ้าเอ็นดู หรือว่าสิเอาจั่งใด เปิดไลฟ์สดเลยบ่ มีคนอยากช่วยอยู่บ่พี่น้อง ถ้ามีคนอยากช่วยก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ มีไผแหน่อยากช่วยคอมเมนต์บอกแหน่ หรือว่าเปิดไลฟ์สดไปเลยบ่ หรือแนวใด หรือบ่ไลฟ์ คันไลฟ์สดนี่สิได้ช่วยหลายคนเนาะ คนละห้าละสิบตื้มกันหั้นเดะ เนาะหนู
ค่ะ
ก็มันก็สิได้ ก็สิได้ช่วยคนละน้อยว่าซั้นซะ ถ้าช่วยเป็นบุคคลน่ะมันก็สิได้แบบว่าได้ช่วยหลายหั้นเดะ อยากได้รถไฟฟ้าจนไห้พู้นบ่ มันเกี่ยวกันอยู่นี่
โดย
อืม
ที่ไห้น่ะญ้อนหยังนี่นะ
รถถีบไฟฟ้า
บ่ ที่ไห้ออกมานี่เป็นหยังจั่งไห้
อยากได้รถถีบไฟฟ้า
<laughs>
แจกัน
มันบ่แม่น ที่เจ้าไห้นั่นมันบ่แม่น มันค้อยในใจซั้นบ่หรือแนวใด เข้าใจอยู่ว่าเจ้าอยากได้นะรถถีบไฟฟ้านะ โอ้ย เบิดส่ำนั้นแหละพี่น้องขอบใจหลายๆ ขอบคุณเด้อป้าลุง
ขอบคุณนะป้าลุง
เออ ไปเฮ็ดเวียกต่อคันอยากเฮ็ดนำเขาก็ได้ อีอ้ายมึงขึ้นไปน่ะมึงว่าแนวใด
หือ
มึงขึ้นไปหาน้องมันน่ะมึงว่าแนวใด
เพิ่นว่า <coughs> ว่าเวียไปลงหลุมบ่
เอ้า เออ
ไปยังว่าซั่นเออไปยังมึงมึงก็ฮู้เองมึงว่าไปรถมารถมารถ
เออมันมันน่ะถาม
มาครับ ฮะ
มันน่ะถามว่าไปหยัง
เออ
อืมก็ได้ว่าผู้ใหญ่นะหั้นบ่มีผู้ใหญ่บ่
มีแต่อ้ายมันน่ะกับกับยาย
บ่มี อั่นยายบ่ได้ถามบ่
เออมีมีแต่ลงไปรถว่าซั่นลงไปรถว่าซั่น
เออ ยายว่าลงไปโลด โอ้
บ่ตัดเจอข้างใน
หากเฮ็ดเวียกน่ะที่หนึ่งบ่ได้เพียงแพงเหือแพงแรงแล้วซะ เกิบก็บ่ได้ใส่มีเกิบอยู่นี่น่ะหำ
มี
หากบ่ได้ใส่มา
โดย
เออมีเกิบอยู่เมื่อคืนนี้ก็ใส่อยู่เห็นอยู่ โอเคพี่น้องเก็บภาพส่ำนี้ อีอ้าย
อ้าว